สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาอยู่กันที่สวนสัตว์เขาเขียวนะคะเชิญตามกันมาได้เลยแล้วก็เป็นหมูเด้งด้วย
มาทำอะไรนะ
มาดูหมูเด้งแล้วก็กินกล่องแก้ว
มาไปเลย
อะไรชื่อใครที่ไม่รู้จักกินกล่องแก้วกินกล่องแก้วคือคาปิบาร่านะคะ
เออ
แต่บางทีก็เหมือนแก้วน้ำโอ้ ไม่เคยมาเท่าไหร่
ที่นี่ก็มีเซเว่นด้วย
ที่นี่ก็มีเซเว่น วงเลย
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พี่น้องสองกาอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีค่ะ
เชิญท่านใดสนใจอยากชมน้องพี่พวกเราสนใจเชิญนะจ๊ะตอนนี้น้องพี่พวกเราอยู่ที่สวนแสดงด้านนอกนะครับ ออกมาทุกท่านได้ชมกันได้อย่างใกล้ชิดเลยนะจ๊ะสนใจเชิญได้นะครับในช่วงเวลากิจกรรมพาเหรดของพวกเรานั่นเองนะครับรอบนี้รอบแรกของวันกิจกรรมของเรานั่นเองนะครับ
น่ารัก
ไม่ได้มีการแสดงโชว์ ไม่ได้มีการโชว์ความสามารถอะไรนะฮะ มีอย่างเดียวคือ สิ่งที่ทุกท่านจะได้เห็นจากเพนกวินจะเป็นพฤติกรรมทั่วไปทั้งหมดนะครับเก็บตรงกลาง คีบส่วนหางหย่อนส่วนหัวลงไปครับ ขยับเข้ามาคีบหางหย่อนหัวนะครับคีบหางหย่อนหัว
ไหน
กิน กริน
กินกล่องแก้วอ่ะ
ใช่
ตรงนี้ตัวอะไรนะ
คือตัวอะไรอ่ะ
โอ้
ไอตัวยาวๆนี่คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยตัวใหญ่เคยเห็นแต่ในการ์ตูนน่ะ
วันนี้เรา แล้วก็เราจะไปดูนกปากยาวกันนะคะ
ปากยาวที่ไหนมาดูคาปิบาร่า
อ๋อคาปิบาร่า
เออ ไหนกินกล่องแก้วอยู่ไหน
นู่นค่ะน่ะมีตัวเล็กๆด้วย
นี่ไงตัวเล็กๆกินกล่องแก้ว สามตัวนี่ไง ตัวไหนกินกล่องแก้ว
กิ่งของแก้กำลังเล่นน้ำอยู่อ่าง
อะไรนะกาต้าตัวไหนนะ
กิ่งของแก้ตัวเล็กกำลัง
กินกล่องแก้วเหรอ
แต่ตัวใหญ่กำลังเล่นน้ำอยู่ มันหรอคาปิบาร่า
โอ้นี่ไง
อยากรูปมันจัง
ตัวนี้อาบน้ำอยู่
ตัวนี้กำลังอาบน้ำ
ตัวนู้นทำอะไรอยู่
มันแช่ ออนเซ็นเหรอแม่ มันแช่หมด เฮ้ย แก้วมีล้อเบอรี่เลย แม่เดี๋ยว แม่ที่แม่บอกว่า
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ เดียว หาตั้งนาน
มัน
เหรอ
หลับหรือเปล่า
แม่ระวังมดแดงนะมันจะกินหนูเลย แม่ตัวอะไรอ่ะ แม่ดูหมูนะซอส ซอสระวังมดป่าด้วยนะ ไปไหน
นั่นใครอะปิว ใครอะ
หมูเด้ง
นี่เหรอหมูเด้ง มันทำอะไรอยู่
นอน
<laughs>
นะ
นอนอยู่กับแม่
เสียงอะไรอ่ะ
อย่าให้ไล่ลิงไล่ลิง ลิงมันก่อกวน ตกใจไหม <laughs> หิวเปล่าลูก
น่ารักอ่ะโว้โว้โว้
I like a movie movie.
โอ้โอ้ทะเลาะกัน
<laughs> ปิวอย่าไป
ถ้ามันบินมาก่อนหนูทำไง มีไก่ด้วยแม่ ไก่มา
ไปใกล้
แวกแวกแวกได้แล้วเสียงนก
นี่ข้างขวาคือวัวแดง ไอ้ข้างซ้ายดิข้างซ้ายวัวแดง มาเป็นคอกนั่นแหละเขาเรียกว่ามาเป็น
อะไร
วัวแดง
แต่ตัวเมีย
ก็ไม่ได้สูงนะ โอ้โหดูกล้ามเนื้อดิ
ใหญ่เลย
มัสเซิลนะดูมัสเซิลเขา
สีดำอะนะ อร่อยไหม
มาอีกเหรอ
ทำไมเราจะไปนั่งหลังก็น่ากลัว จะไปนั่งหลัง
ตอนนี้ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาตัวไหน ตัวซ้ายหรือตัวขวาดี
แต่อันใหญ่
โหวตที่โหวต สรุปได้อะไร
คาปิบาร่าตัวเล็ก
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่เหลือไว้ซื้อขนมกิน
<laughs> ออกจากสวนสัตว์เด็กๆหิวแล้วนะคะ เราจะไปรับประทานอาหารกันที่ ในสวนลับคาเฟ่ <laughs> เต็มเลย ได้สิ เดี๋ยวสั่งอาหาร
กลับเข้าไปเล่นกับแมวเอาปีกหลังลงมาข้างล่างสิ แม่ มันมีตัวหนึ่งมันมีตัว
อ่ะ นี่ข้างหลังหนูอะลูก ข้างหลัง ให้กระดิกหางด้วย
ขโมยไปเลยมันดึงไงหนูก็
ฟิวตัวเล็ก
มันแย่ง แย่งกัน
ๆอยากกินกับหนูไงทั้งสองตัว อร่อยใช่ไหมล่ะ กินจากฝีมือกาฟิล โอ้ย
เน็ตไม่มี
ทริปวันนี้หมดไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ